ตะภาพวันนี้ ชีวิตตะวันเกิดมาอนุนไปไปไปรับรางวัลก่อน
เอารางวัลนะรีเนาะ
ไปรับรางวัลจากจากพี่สาวก่อนไป ขอบคุณครับด้วยไปขอบคุณครับสวยๆเออ มองหน้าคนดูแล้วยิ้มหวานๆสิลูกเออ เออขอบคุณครับ ยิ้มหวานๆยิ้มหวาน เออ ขอบคุณครับขอเวลาสักครู่นะครับมากลับขอบคุณยัง เป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่ายที่สุดเลย เออมามาทีนี้ ชีวิตตะวันเกิดมา แม่วันนา คอยดูแลตะวัน พ่อของตะวันนั้นเป็นโจรชื่อพ่อหน้าสิงห์ แต่ว่าพ่อมีเมียสองคน และ ตะวันมีน้องชายที่ต่างแม่นั่นคือเจ้าเสือและก็ตะภาพนี่แหละที่อยู่ด้วยกันมาตลอดตะภาพ หิวข้าวยังเนี่ย ไม่เออดีมาก ทุกวันเนี้ยแม่สั่งห้ามตะวันไม่ให้ออกปล้นเฮ้ยอะไร อะไรตะภาพมีอะไรลูก มันชื่อไอ้เสือไอ้เสือ
เรียกถ้ากูเล่นไม่ถูกเลย
แม่สั่งห้ามไม่ให้ตะวันออกปล้นตะวันเชื่อคำสั่งของแม่แต่พ่อกับ
เฮ้ย
อ้าว
พี่ไอตะวัน
เสือ โอ้โหนี่ จะนับถือหรือเปล่าเนี่ยเรียกทั้งพี่ทั้งไอ้ปนกันเลย
กูไม่จำเป็นต้องนับถือมึงเว้ย มองหน้าไปวะ อะไรนะ
พูดอะไรนะ
เฮ้ย
อาเชนะพ่อมันลูกแชมป์ <laughs> ชื่อแชมป์
ไม่ใช่ลูกมึงมึง
แชมป์ชื่อแชมป์ลูกแชมป์
เชนพ่อพ่อ
เออ เออ แชมป์
โน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โนเชนดึงฉากอยู่
เออ เสือ มีอะไรมาหาพี่นะฮะ
ไอพี่ตะวัน วันนี้ที่มาหาเนี่ย กูไม่ยอมแล้วนะเว้ยวันเนี้ย
ไม่ยอมเรื่องอะไร
อ้าว มึงเนี่ยนะ นั่งสะบัดนอนก็บิดหลังติดเสือข้าวแดกไม่เหลืองานการไม่ทำเราเป็นอาชีพโจรแต่มึงเนี่ยไม่เคยที่จะออกปล้นเลย
เสือ ถึงพี่ไม่ได้ออกปล้น แต่งานในซ่องโจรพี่ก็ทำไม่เคยหยุด นี่อีกอย่างหนึ่งที่พี่ไม่ออกปล้นเพราะไม่เชื่อคำสั่งสอนของแม่ พี่ไม่อยากออกปล้นคนอื่นมันเป็นบาป
เฮ้ย เราเป็นอาชีพนี้มึงกลัวบาปเหรอวะ ไม่รู้ละยังไงก็แล้วแต่วันนี้ มึงต้องออกปล้นพี่ไอตะวัน
พี่ขอพูดคำขาดเหมือนกัน เจ้ามาหาพี่ทุกวัน บังคับให้ปล้นพี่ก็ไม่เคยออกปล้นคำเดิมเลยพี่ไม่ไป ไปไหม ไม่ไปพี่ <laughs> ไม่ไปเราไม่ไป
ไอ้นี่ยักหน้าส่ง
บอกไม่ไป
ไปไหมมึงอะ
ไม่ไป เออบอกไปไหนก็ไปเลย
ก็ได้
ไปหาพ่อมึง
ไม่เกี่ยวกับลูกหรอกเกี่ยวกับมึงนะ
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอพี่ตะวัน มึงยืนยันคำเดิมได้ไหมว่าวันนี้มึงจะไม่ออกปล้น
เสือ พี่ขอร้องอยู่กับพี่ได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ กูจะฟ้องพ่อแล้วมึง
เสือ
ต้องเจอดีแน่
อย่าให้มีเรื่องมีราว
พ่อ